สวัสดีื่อมวลชนทุกๆท,ท่านนะครับต้องเรียนก่อนว่าต้องขอขอบคุณที่ทุกท่านสละเวลาที่มาฟังข้อเท็จจริงในวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ผมได้ถแถลงไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับที่คําพิพากษาที่ออกมาให้ผมเป็นผู้บริสุทธิ์โดยพิพากษายกฟ้องทุกคดีตามหลักฐานที่นําเสนอไปครั้งที่แล้วนะครับประมาณ2ปีที่แล้ว เนื่องจากช่วงสองวันที่ผ่านมามีประเด็นเรื่อง100ยกิโลที่สื่อและสาธารณชนให้ความสนใจในวงกว้างเลยนะครับวันนี้ผมจึงตัดสินใจที่จะมาเล่าความจริงให้ฟังในวันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับทุกอย่างก็ฉุกระหกกระทันหันต้องเรียนด้วยนะครับว่าเหตุที่ต้องมาพูดในวันนี้เนื่องจากจดหมายฉบับหนึ่งที่ออกมาเนี่ยมันมีเหตุพลาดพิงถึงผม ก็เลยต้องขออนุญาตวันนี้นะครับจะมาเล่าความจริงให้ฟังประเด็นแรกเนี่ยเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อพฤษภาคม2565ผมได้ยื่นร้องขอความเป็นธรรมต่อคณะกรรมการตุลาการเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของตุลาการสองท่านซึ่งมี2คดีหลักๆนะครับในศาลแห่งนั้นคดีแรกเป็นคดีที่เรียกซับคืน และมีการขออายัดเงินปันผลซึ่งศาลได้มีคำสั่งให้อายัดเงินปันผลนะครับแล้วก็คุ้มครองชั่วคราวนียในเดือนสิงหาคม2563หลังจากนั้นศาลอุทธรณ์ได้มีการเพิกถอนคำสั่งเมื่อวันที่11พฤษภาคม2565หลังจากนั้นเพียงแค่8วัน ในระหว่างที่ผมดาเนินการขอรับเงินปันผลได้มีการยื่นฟ้องในประเด็นเดียวกันอีกโดยคำฟ้องเนี่ยนะครับมีลักษณะเดียวกันกับคำฟ้องในคดีแรกเพียงแต่เปลี่ยนตัวโจทย์เป็นบุคคลอื่นในกลุ่มเดียวกันและสารเดิมก็ได้พิจารณานะครับแล้วก็ มีคำสั่งอายัดเงินปันผลทันขีและมีผลมาจนถึงปัจจุบันถึงแม้ว่าคำพิพากษาจะพิพากษาให้ผมชนะคดีตัต้งแต่กรกฎาคม2566แต่คำสั่งอายัดเงินปันผลนี้คงยังมีผลถึงปัจจุบันนี้ซึ่งทุกวันนี้เป็นเวลาเกินกว่าสองปีแล้วนะครับโดยปัจจุบันเงินปันผลที่โดนอายัดอยู่ มีมูลค่ากว่า3,700ล้านบาทซึ่งถ้านับตั้งแต่คดีแรกที่เงินปันผลถูกอายัดไว้ตั้งแต่ปี2,563ซึ่งถ้าคำนวณดอกเบี้ยนะครับตามกฎหมายกำหนดคร่าวๆปัจจุบันนี้ดอกเบี้ยก็มีมูลค่ามากกว่า450ล้านบาทซึ่งผมเป็นคนเดียวที่ต้องรับภาระดอกเบี้ย อันนี้นะครับซึ่งส่งผลกระทบต่อการทำธุรกิจส่งกระผลกระทบต่อครอบครัวของผมทั้งสิ้นเลยนะครับหลังจากที่ได้มีคำพิพากษาออกมาโจทย์ได้ยื่นคำร้องขอให้การอายัดเงินปันผลนี้มีผลต่อไปโดยสารมีคำสั่งให้โจทย์วางเงินประกัน100ล้านบาท ซึ่งเงิน100ล้านบาทนั้นผมเองและทุกๆคนก็ทราบดีว่าเป็นเรื่องปกติไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับในเรื่องนี้ผมยังมีข้อสังเกตอีกข้อนะครับกับคำสั่งอายัดเงินปันผลในครั้งนี้โจทย์ได้ขอคุ้มครองหุ้นจำนวนประมาณ31ล้านหุ้น และโจดเองก็ได้ยอมรับนะครับว่าหุ้นจํานวนที่เหลือเนี่ยประมาณ10ล้านหุ้นนี้เป็นของผมแต่ศาลมีคําสั่งอายัดหุ้น41ล้านหุ้นซึ่งมากกว่าคําขอของโจ์ด้วยเหตุที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับฝ่ายผมเองจึงมีความจําเป็นที่ต้องยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่อคณะกรรมการตุลาการหรือกอตตนะครับตั้งแต่วันที่31พฤษภาค,คม25 6 5ร ก็คือฉบับน,นี้นะครับที่ที่ได้ร้องเรียนไปตั้งแต่สาเดือพฤษภาคมจนล่าสุดเนี่ยนะครับเมื่อวันที่28มการาคม2568ผมได้ทราบจากสื่อมวลชนว่าคณะกรรมการตุลาการหรือกอตอได้มีออมติออกมานะครับว่าตั้งสอบวินัยร้ายแรง2ตุลาการซึ่งเป็นอดีตผู้บริหารศาล นะครับระดับอธิบดีและรองอธิบดีและต่อมาก็ยังได้มีคําสั่งพักงานนะครับเออตุลาการเป็นหนึ่งท่านสําหรับเรื่องร้อยโลต้องเรียนว่าผมไม่เคยทราบเรื่องนี้มาก่อนนะครับเรื่องร้อยโลเนี่ยมาจากหนังสือของอดีตรองอธิบดีที่ถูกร้องเรียนและส่งเข้าไปในสำนวนหลังจากที่ ถูกคณะกรรมการตุลาการตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแหล่งว่าได้รับข้อเสนอจากอธิบดีของศาลแห่งนั้นในเวลานั้นนะครับและยังปรากฏหลักฐานอีกครับว่าอธิบดีท่านนั้นได้มีการเข้าออกบ้านของคู่กรณีอยู่หลายครั้ง เงินร้อยกิโลในหนังสือนะครับที่ท่านรองอธิบดีเนี่ยได้ระบุไว้เนี่ยได้ระบุทั้งวันเวลาสถานที่นะครับที่เกิดเหตุก็คือช่วงเดือนสิงหาคม2565ในขณะที่เงิน100ล้านที่โจ์กล่าวอ้างว่านำมาเป็นเงินวางการสารเกิดขึ้นเมื่อวันที่26กรกฎาคม2500 66นะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าเงินร้อโลกับ100ล้านเนี่ยเป็นคนละวันกันคนละเวลาคนละปีและก็คนละเรื่องเลยครับโดยข้อความหนังสือของอดีตออรองอทิบดีดทําให้ทราบว่าการเสนอสินบนร้อยโลผมก็ได้รับทราบจากสื่อมวลชนเช่นเดียวกันเพราะอย่างที่ได้เรียนตั้งแต่ต้นนะครับว่าที่ผมได้ร้องเรียนต่อคณะาากรรมการ ต่อตอนี่ครับตุลาการไปเนี่ยผมไม่ได้ร้องเรียนประเด็นเรื่องเงิน100ยกิโลเลยแล้วผมไม่ทราบข้อจท็จริงนี้นะครับผมเชื่อว่าผมก็ทราบพร้อมพร้อมกับพี่เสือมันชนทุกท่านเช่นกันนะครับและประเด็นที่สําคัญนะครับในหนังสือของดีรองเทพดีท่านนั้นยังได้ยัดเยียดความผิดที่น่ารังเกียจอันนี้ให้กับผม ว่าผมเป็นคนที่เสนอสินบนเพื่อจะปลดคำสั่งทั้งๆที่ผมเป็นคนร้องและผมก็ได้รับคำพิพากษาให้ผมชนะคดีโดยตุลาการท่านอื่นเมื่อผมทราบผมจึงได้ไปร้องทุกกล่าวโทษกับกองบังคับการป้องกันปรปาบปรามทุจริตและประพฤติมิชอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับที่บอกอปปป,ปต้องเรียนท่านว่าตลอดระยะเวลา แเกือบแปีที่ผ่านมาผมตกเป็นจำเลยทั้งในคดีแพ่งและคดีอาญาผมก็ได้ชี้ความจริงและข้อเท็จจริงในการต่อสู้คดีแล้วผมก็เชื่อในระบบยุติธรรมสิ่งที่ผมต้องมาพูดวันนี้ผมเนื่องจากมีการพาดหิงตัวผมและผมไม่ต้องการให้องค์กรนี้เป็นองคอนน์กรที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นองคอ์กร,รที่เป็นที่พึ่งของประชาชน ต้องแปดเปื้อนไปด้วยเพราะคนกลุ่มกลุ่มเดียวที่ทำให้ให้องค์กรนี้เสียชื่อผมหวังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหล่านี้นะครับที่เกิดกับผมจะไม่เกิดขึ้นกับประชาชนคนอื่นอีกแล้วผมก็ยังเชื่อมั่นในระบบยุติธรรมของประเทศไทยครับ